สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ poppy ก็จะมาเสนอเมนูแกงผักเฮือกนะผักเฮือกทางภาคเหนือเนาะ มันจะออกปีละครั้งนะคะ ก็พี่สาวได้ส่งมาให้นี่ค่ะ กล่องพี่สาวส่งมาให้นะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็จะมาแกะ ผักเหือก ดูนะคะว่าพี่สาวส่งอะไรมาให้มั่งนะคะ ก็มารับชมกันเลยนะคะ มาค่ะ เรามาแกะดูกันนะคะว่า มีอะไรมั่งนะคะ พี่สาวส่งมาให้จาก เชียงของนะคะ เชียงของนะคะอยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะนี่ค่ะ ก็ไก่เนาะไก่อันนี้เขาเรียกว่าไก่น้ำคา ทางที่บ้านเขาเรียกห้องไก่น้ำคานะคะ แต่ไม่รู้ทางภาคกลางเขาเคยกินไหมเนาะก็น่า เรียกอีกชื่อก็น่าจะเป็นสาหร่ายน้ำจืดก็ได้นะคะ แล้วแต่คนเรียกนะคะ แต่เราจะเรียกภาษาเราที่บ้านนะคะ ก็ เป็นไก่เนาะไก่ ไก่น้ำคานะคะนี่ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ มีข่ามีงานะคะนี่ค่ะไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นไก่ไก่ยีนะคะ เราเอาไปย่าง ไฟนะคะ อ่าถ่านอ่อนๆนะยีเสร็จเราเอามือนะคะขยี้ขยี้ให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่งาคั่วกับกระเทียมนะคะ ให้หอมๆนะคะ รสชาติก็จะมันๆหอมๆก็อร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อาหารพื้นบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเฮือกนะคะผักเฮือกเป็น เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ เป็นปีละครั้งนะคะ ปีละครั้งที่จะได้กินนะคะ ก็พี่สาวส่งให้ทุกปีนะคะนี่ค่ะ ก็ยังสดอยู่เลยนะคะใหม่สดอยู่เลยค่ะนี่ค่ะ บางคนก็จะมนบอกว่าคล้ายๆต้นโพต้นไทรอะไรประมาณนี้นะคะแต่ นี่ค่ะก็สวยอยู่นะคะนี่เขียวสดนะเพิ่งมาถึงวันนี้นะคะ ก็ได้อัดวิดีโอไว้เนาะนี่ค่ะก็สด เอามาแกงนะคะ แกงใส่หมูสามชั้นหรือเล้งหมูก็ได้นะคะอ่าไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลนี่มันเป็นความเปรี้ยวนะคะ ความเปรี้ยวของดอกนะคะ ถ้าเราต้องการความเปรี้ยวเราไม่ต้องเอาออกนะคะ เราเอาแกงใส่ด้วยกันไปเลยนะคะ ก็ ก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ เหมือนคล้ายๆเราแกงส้มนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยนะคะ สวยกำลังสดนะคะ ปีละครั้งนะคะ ปีละครั้งที่ได้กินนะคะ อันนี้ค่ะ ก็มีสามอย่างนะคะ พี่สาวส่งมาให้เนาะ นี่ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ ไก่ยีนะ เอามาบ่ายข้าวเหนียวนะ อร่อยนะ เอาบ่ายกับข้าวเหนียวอร่อย อันนี้เราก็จะเอาไปทอดนะคะ ไก่ ไก่น้ำขาเนี่ยเขาเอาไปทอดนะคะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ น้ำมันนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะ ไอ้ที่เป็นน้ำตาลนั้นนะเป็นข่านะ ข่ากับงานะคะ ข่ากับงาแล้วก็จะปรุงรสนะคะ รสดีเกลืออะไรเนี่ย ผงนัวอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะไป อ่า เอาไปตากแดด เอาไป เอาไปทำตากแดดนะคะ สักสองแดดนะคะ ได้สามอย่างนะคะ มีไก่ยี ไก่น้ำคา แล้วก็ ผัก ผักเหือกนะคะ ผักเหือกเนาะ นี่ค่ะ ส่วนผสมที่เราจะแกง วันนี้นะคะ ก็มีนะ ก็มาดูส่วนผสมเลยนะคะ ก็ ไม่ ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ตามภาพเลยค่ะ ก็มีตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมแดงนะ ใส่ตะไคร้หอมแดง ใส่กระเทียมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกแห้งโขลก ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่กะปิไปนิดนึง เพื่อความน้ำแกงให้เข้มข้นขึ้นหอมขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นผักผักเหือกนะ ผักเหือกเนาะ อันนี้ค่ะ ก็ใส่หมูสามชั้นเส้นหนึ่งนะคะ นี่ก็โอ้โห ปลาเกือบครึ่งร้อยนะคะพี่น้อง <laughs> หมูแพงเราก็ใส่ครึ่งหนึ่งเอาไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ หมูเราเน้นกินผักนะคะ กินผักดีต่อสุขภาพเรานะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองเนาะ ปีละครั้งนะคะ ที่ poppy จะได้กินนะคะ พี่สาวก็จะส่งมาให้ทุกปีเลยนะคะ พี่สาวนี่น่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หั่น มาหั่นชิ้น หมูชิ้นน้อยๆเลยนะ ไม่ต้องแบบบางมากนะคะ ให้เคี้ยวว่าเป็นหมูนะคะ <laughs> ให้เป็นหมูนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาหั่นนะ หั่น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 นะคะ นี่ค่ะ มาหั่นกันเลยนะคะ นี่หั่นหมู หมูสามชั้นนะคะ อร่อยนะคะ ใครกินฝีมือ poppy แล้วจะติดใจทุกคนเลยนะคะ <laughs> ชมตัวเอง ชมตัวเอง <laughs> เออ หั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเครื่องทุกอย่างนะคะ ตำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกคนนะคะ เพราะว่า poppy ปวดข้อมือเนาะ ข้อมือ poppy ไม่ค่อย ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ poppy ต้องไปใช้เครื่องปั่นก็ได้เนาะ ง่ายดีปืดเดียวนะคะ น้ำหูน้ำตาก็จะไม่ไหลนะคะ นี่ก็เรามาตั้งหม้อใส่น้ำมันหมูนิดนึงนะคะ เพื่อผัด เครื่องแกงกับหมูสามชั้นให้มันหอมนะคะ นี่ค่ะ เอามาผัด พริกนะคะ ให้ ให้น้ำมันหมูละลายนิดนึงนะคะ poppy ส่วนมาก poppy ใส่ใช้น้ำมันหมูนะคะ ไม่ค่อยใช้น้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชเฉพาะเอาทอดปลานะคะ นี่ค่ะ เครื่องแกงที่ poppy ไปปั่นแล้วนะคะ ก็เอาตำก็ได้นะคะ เพราะว่า poppy ไม่สะดวกที่จะตำนะคะ ปวดข้อมือนะคะ poppy ก็เลยเอาไปปั่นนะคะ เนี่ย แล้วก็มาผัดนะคะ เอามาใส่รวนหมูเลยนะคะ ผัดพริกแกงให้มันหอมนิดนึงนะคะ ความหอมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ผัด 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 ผัดให้มัน <laughs> ผัดให้มันหอมนะคะ นี่ค่ะ แก๊สก็ไม่ค่อยจะอำนวยให้นะคะ พี่น้องเอ้ย อุปสรรคก็เยอะแยะ ก็จะผ่านมาแต่ละ แต่ละขั้นตอนนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็มาผัด เอ่อ พริกแกงให้มันหอมนะคะ นี่ ให้มันหอมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอาหมูมาใส่นะ หมูสามชั้น เอามา ผัดรวมกันรวนกันให้มันหมูสุกนิดนึงนะคะ ให้มันหอมนะคะ เคล็ดลับนะคะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ อ่า อร่อยนะคะ ผัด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 นะ เริ่มเดือดเริ่มเนี้ย เริ่มหอมแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วหอมแล้วนะคะ หอมแล้ว แล้วก็ อีกแป๊บนึงเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ หมูลงไปเนาะ ให้มันรวนให้หมูมันสุกมานะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เอาหมูลงใส่ไปเลยนะคะ นะคะ ใส่ไปเลย อืม แล้วก็ แล้วก็มาผัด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 นะคะ ผัดนะคะ ผัด พอหมูมันพอดีแล้ว เราก็ เอาน้ำนะคะ น้ำ แกงน้ำขลุกขลิกนะคะ แกงน้ำขลุกขลิกไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ถ้าเราใส่แกงน้ำเยอะอะมันไม่อร่อยนะคะ แกงนะคะ ทำน้ำแบบขลุกขลิกเนี่ยไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำให้มันแบบ ปิ่มๆกับหมูอ่ะ เพราะว่าเราเอาน้ำผักลงไป น้ำผักก็ออกมาแล้วมันก็จะเยอะนะคะ มันก็จะเยอะออกมาน้ำนะ ก็นี่ค่ะ ก็กับข้าวง่ายๆนะคะ กับข้าวง่ายๆบ้านๆนะคะ poppy กินกับข้าวภาคกลางไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ก็นี่ค่ะ กับข้าวป๊อปก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า นะคะ ผัดหมูเริ่มมานี่แล้วนะคะ เริ่มหอมแล้ว เยี่ยมแล้ว เยี่ยมแล้ว <laughs> เยี่ยมแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาใส่น้ำนะคะ นี่น้ำนะ ใส่น้ำลงไป นี่นิดนึง อีกนิดนึงนี่แน่ นี่ใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะ ให้น้ำเดือด นี่ค่ะโอ้ยหอมมากเลยหอมมากเลย น้ำ อ่าน้ำเข้มข้นเพราะมาจาก กะปินะคะเราใส่กะปินะคะประมาณครึ่งช้อนนะคะครึ่งช้อนถ้าเราใช้กะปิแล้วเราไม่ต้องใส่เกลือนะใส่เกลือก็นิดนึงนะใส่นิดนึง อ่าใส่นิดนึงใส่นิดนึงนี่ค่ะ เพราะว่ากะปิมันก็เค็มแล้วนะคะเราก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะนี่ นิดนึงนิดนึง นี่ค่ะ ทำกับข้าว poppy ชอบใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไปนะคะ ก่อนตำนะถ้าตำเราก็เอา นี่ค่ะเราก็มาเติมปรุงใส่รสดีลงไปนะรสดี เพิ่มความนัวเข้าไป ใส่ไปเลยนะคะเพราะว่าเราจะเคี่ยวพร้อมพร้อมๆกันไปเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนี่ใส่น้ำปลาให้มันกลิ่นหอมนิดนึง เหยาะอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ อ่ากับข้าว poppy จะไม่เน้นออกเค็มนะคะ อ่าใส่ผงนัวนะคะใส่ผงนัวขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้ <laughs> ขาดไม่ได้นะคะผงนัวเราก็ใส่ผงนัวไปนิดนึงนะ อ่าแล้วก็มาคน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  แล้วก็เคี่ยวไปในตัวเลยนะคะเพราะว่าน้ำแกงมันจะได้ซึมเข้าตัวหมูเนาะ มันทำให้ไอหมูจะไม่ได้ ไม่จืดนะคะ เวลาเราเคี่ยวเข้าไปอ่ะโอ้ยนัวนะคะเพราะน้ำแกงน้ำแกงอ่ะมันซึมเข้าไปนะคะนี่น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำเริ่มเดือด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 แล้วนะคะ นี่ค่ะโอ้ยหมู ข้าวร้อนๆนะพี่น้องเอ้ยอร่อยนะคะนี่ ก็ แกงเสร็จ poppy ก็เนี่ยนะ แบ่งเพื่อนนะคะแบ่งแบ่งให้เพื่อนนะคะนี่ค่ะนี่ก็ผัก ผักเฮือกเฮานะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไปนี่ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะน้ำแกงถ้าเราใส่น้ำแกงเยอะ แล้วน้ำผักมันก็ออกมาอีกเนี่ยมันก็ เอ่อ ไม่อร่อยนะคะพี่ชอบแกงน้ำแบบไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ เราใส่ผักลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้คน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  โอ้ยหูหม้อก็ร้อนนะ <laughs> หูหม้อก็ร้อนนะคะนี่ <laughs> โอ้คนคนพริกอะ พริกตลบไปตลบมานะให้ผักมัน อ่าสลบนิดนึงนะคะสลบนิดนึงเนาะ อ่านี่ค่ะ เอาคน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 โอ้ยอร่อยมากเลยนะคะขอบอก ขอบอกนะคะอร่อยนะคะ poppy ทำแล้วให้ข้างบ้านนี่ โอ้ ไปเห็นหน้า poppy ว่าวันนี้ทำอะไรกินมัน <laughs> เออ เขาอร่อยทำยังไงอะไรเงี้ย โอ้ย แต่ละคนก็ทำกับข้าวฝีมือมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่สไตล์ของใครของมันนะคะ แล้วก็สูตรของ poppy ก็ไม่มีตายตัวนะคะ มีอะไรก็ poppy ก็โยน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 ลงไปนะ <laughs> โยนลงไปนะคะ โยนลงหม้อนะ ไม่ได้โยนลงขยะ <laughs> เออ โยนลงไปนะคะ นี่ เดือดเดือดพอให้มันเดือดนะ เอาให้เดือด รอให้มันเดือดผักให้มันสยบแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติว่ามันอร่อยไหมยังไงโอ้ poppy นี่กะรสชาตินี่เป๊ะๆนะ โอ้ยขา ขา ขาหมูหรือขาอะไรเนี่ย <laughs> มีขาหอย อุตส่าห์หลบแล้วนะยังมาติดอีก <laughs> เออ อร่อย อร่อยนะคะ เมนูมื้อนี้อร่อยมาก ปีละครั้งนะคะ ที่จะได้กินนะคะ ปีละครั้งนะ ก็มีอีกครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่ง poppy จะมาซุปนะคะ ซุป ซุป ทำซุปต่อนะคะ ก็นี่ค่ะ อืม นี่ แล้วคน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 ให้ทั่ว คนให้หมูสยบนะ ผักสยบ โอ้ย อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว นี่ก็เสร็จแล้ว เราก็ตักใส่ชามให้พี่ๆดูนะคะว่านี่เยี่ยมมาก เยี่ยมมากนะคะ <laughs> อันนั้นดูสีสันน้ำแกงก็อร่อยแน่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ poppy ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ poppy ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ